สวัสดีค่ะอยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงค่ะ ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมค่ะ ถึงวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมีน คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนค่ะ เราจะเริ่มดูดวงนะคะ เริ่มจากเรื่องของการเงินและการงานกันก่อนนะคะ ซึ่งอ้นใช้มือซ้ายจับไพ่นะคะ แล้วก็ได้ 1 ไม้เท้ามานะคะ เป็นใบแรกนะคะ ใบที่ 2 ได้ Temperance นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะได้ Justice นะคะ แล้วจะตามมาด้วย Chariot นะ สัปดาห์นี้นะจะได้เซตเนี้ยนะคะ เซตเนี้ย เป็นชุดที่ 2 ละนะคะ แล้วก็2ดาบค่ะ แล้วก็จบลงด้วย 5 ไม้เท้านะคะ คราวนี้นะคะ การเงินการงานเนี่ยอ้นจะให้ข้อสังเกตอยู่อย่างนี้นิดนึงว่า พอเวลาที่เราจับได้การตรึงกันของสองบะของสองขั้วของบางอย่างที่มันมีสองขั้ว มันจะเกิดอาการแบบนี้ นะคะ สองถ้วยนะกรอกกลับไปกลับมานะคะ Temperance นี่คือภาพไพ่ของ Temperance มีเทวดานะคะที่กรอก จอกน้ำอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว ปรับเปลี่ยนไปสู่สมดุล สมดุลทั้งเรื่องอะไร จิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ถ้วยมันหมายถึงจิตใจอารมณ์ความรู้สึก คือพอปรับไปแล้วรู้สึกดีขึ้น โอเคขึ้นโอเคขึ้นแบบไหน แบบที่ต้องใช้ Sixth Sense ในการตัดสินใจอ่ะ แบบที่ว่าดูแล้วสวยอ่ะ ดูแล้วดีขึ้น ดูแล้วโอเคขึ้น นะคะ แต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่ Sixth Sense ทั้งหมดนะ มันมีข้อจำกัดครอบไปด้วยกรอบด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการได้มาตรฐานน่ะ นะ ทำให้ได้มาตรฐาน ทำให้ได้ตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบนั่นเองนะคะ เอาล่ะ งานในสัปดาห์นี้นะคะเมื่อกี้อ้นบอกว่ามันตรึงกันอยู่2ขั้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม มี คือภาพทุกอย่างมันจะ balance กันมากเลย มีดาบ มี มือชูขึ้น คว่ำลงนะคะ มีดาบ มี ตราชั่งนะคะ คนก็นั่งอยู่ตรงกลางนะ คนนั่งอยู่ตรงกลางนะ 2ดาบนะคะ แล้วก็มีสฟิงค์นะ 2ตัว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะร้อยเรื่องให้ฟังว่าการงานในสัปดาห์นี้มันเป็นยังไงนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือมีเรื่องที่จะต้องปรับจูนให้เกิดความพอดีกัน ปรับปรุงแล้วรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่างานมันดีขึ้นนะคะ โปรเจกต์ใหม่กำลังจะมา ไอ้โปรเจกต์ใหม่เนี้ยมันก็คืองานจากสินค้าตัวเดิมๆ ผลิตภัณฑ์หรือบริการเดิมๆนะคะ แต่บางทีเราอาจจะได้ ลูกค้าเจ้าใหม่ อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ผสมผสานเข้าไปในสินค้าของเราอะปรับปรุงอะนะ มีการปรับปรุงจากของเก่าของเดิมให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ให้แข่งกับคู่แข่งได้ด้วย The Chariot หมายถึงว่าวันนี้เรามีคู่แข่งขัน มีคนเข้ามาเปรียบเทียบนะคะ คู่แข่ง ต้องฟันฝ่าให้ได้ด้วยนะคะ โปรเจกต์ใหม่ที่พัฒนาจากของเดิมใช่ไหม แล้วก็ การงานเนี่ย ต้องให้ยึดกฎกติกากฎระเบียบที่ชัดเจน เช่น มีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนงานใหม่ด้วยนะ จะได้เปลี่ยนงานใหม่ งานใหม่นี้อาจจะเปลี่ยนในสถานที่เก่า หรืออาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนงานไปเลยอะ ออกจากงานไปเลยแล้วเจอสถานที่ใหม่ไปเลย แต่ถ้าเปลี่ยนงานไปเลย ออกจากที่ทำงานเก่าไปเลย คุณก็เจองานเดิมอะ อยู่ในสายงานเดิมอยู่นะคะ แต่บางคนอาจจะเปลี่ยนในที่ทำงานตัวเองอะนะคะ ก็เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนสินค้าและบริการ เปลี่ยนชื่อยี่ห้อไป แต่ว่ามันยังเป็นงานเดิมที่คุณคุ้นชิน มีความชำนาญนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของงานนะ ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจนนะคะ ยึด กรอบกฎระเบียบ นะคะ อย่างเที่ยงธรรมอย่างมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็น ระดับผู้บริหารนะคะ เจ้าของกิจการเองนะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องใช้ความเที่ยงธรรมและยุติธรรมอย่างมากเลยทีเดียว ยิ่งต้องชัดเจนนะ ต้องชัดเจน ต้องยุติธรรม แล้วก็ จะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยความขัดแย้งของหมู่คณะ ทีมเวิร์กไม่ดีเห็นไหม ตีกันอยู่ มันเป็นไพ่เด็กตีกัน ต่างคนต่างมองที่งานของตัวเองนะ มองที่ผลประโยชน์ของตัวเอง มองที่งานของตัวเอง แล้วไม้อะมันไม่สอดคล้องกัน มันไม่เรียงกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม มันดูยุ่งเหยิง ดูสับสน แล้วคุณจะต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้ให้มันดูแฟร์ ให้มันดูยุติธรรมนะคะ วิธีที่อ้นจะแนะนำวันนี้ก็คือ ให้พูดเรื่องของกฎเกณฑ์ กฎระเบียบ การพูดด้วยหลักฐาน ตัวเลข กฎเกณฑ์นะ จะช่วยลดความรุนแรงของการขัดแย้งในองค์กรหรือหน่วยงานได้ดีค่ะ เรื่องที่2ค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์การทำงาน ไม่ support งานแล้ว มันเก่า มันเอา มันล้าไป อ้นไม่รู้ว่าวันนี้ที่ทำงานคุณเจอปัญหาเรื่องอะไร ระหว่างเรื่องเครื่องมือในการทำงานมันเอา หรือวิธีการในการทำงานมันเอา นะ ทีนี้พอเวลาเราเอาของใหม่เข้ามาใส่นะ หนึ่งไม้เท้า พอเวลาเราเอาของใหม่ขึ้นมาเสียบแล้ว วิธีการนวัตกรรมอะไรมันใหม่แต่คนมันไม่พร้อมอะ ไม่พร้อมปรับเปลี่ยนวิธีของตัวเองก็ยังมองโลกแบบเดิมๆฉันคุ้นชินอย่างนี้ฉันเอาของใหม่เข้ามาฉันมีปัญหามากนะคะก็ต้องไปปรับจูนทำความเข้าใจฝึกฝนนะฝึกฝนอบรมให้เขาเกิดความชำนาญนะคะไปทดลองทำนะคะ Temperance ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการทดลองไอ้ของที่มีอยู่เดิมๆฝึกฝนทักษะด้วยนะคะ ก็เป็นอย่างเนี้ยอันที่อ้นแนะนำก็คือว่าไปฝึกไปเทรนแล้วก็ไปทำให้แบบเกิดความสามัคคีข้างในหมู่คณะด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าการพูดบนพื้นฐานตัวเลขหลักฐานต่างๆมันจะช่วยลดความรุนแรงลงแล้วก็ อย่า เวลาถ้าเกิดว่าหน่วยงานของคุณหรือหน้าที่ของคุณนะจำเป็นที่จะต้องประเมิน Justice เนี่ยมันตัดสิน Chariot มันมีตัวเข้ามาเปรียบเทียบให้ต้องตัดสินงานตัดสินงานประเมินต่างๆนะคะถ้าหากคุณเป็นหัวหน้าเขานะ อย่าประเมินให้ผลงานตัวเองดูดีแล้วปิดบังข้อเท็จจริงอย่าประเมินให้หน่วยงานตัวเองดูดีแล้วปิดบังข้อเท็จจริงเอาไว้นะคะ เพราะ การจะจัดการปัญหาที่มันเกิดอยู่ในองค์กรนี้ได้มันต้องเผชิญหน้ากับความจริงด้วยนะคะแล้วก็แก้ไขมัน แก้ไขมันอย่างตรงไปตรงมาและเป็นความเป็นจริงนะ Sixth Sense ลางสังหรณ์ในสัปดาห์นี้เอามาใช้ช่วยในเรื่องงานได้อย่างดีนะ ลางสังหรณ์ของอ้นในวันนี้นะจริงๆแล้วคนเราเกิดลางสังหรณ์ขึ้นมาได้ยังไงเกิดจากกระบวนการประสบการณ์เก่าๆที่เคยผ่านมาแล้วแม้ว่ามันจะไม่ได้แม่นยำถูกต้อง 100% ใช้ได้ทุกครั้งทั้งหมดแต่งวดนี้มันใช้ได้ เคยสำเร็จมาแล้วเคยผ่านมาแล้วด้วยวิธีการอะไรให้เอาวิธีการนั้นวนกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งความบาดหมางเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มคณะนะคะ อ้นก็ยังเห็นว่าเขาก็ยัง แม้จะมีความขัดแย้งกันนะมองกันอยู่แต่ผลประโยชน์ของตัวเองแต่เขายังร่วมงานกันได้ยังเป็นทีมเวิร์กที่ดีกันได้นะคะเพราะฉะนั้นจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์ด้วยให้มันลงตัวนะว่ามันน่าจะสบายใจถ้าทุกๆอย่างแฟร์นะถ้าทุกอย่างแฟร์นะ ความสบายใจมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จะ เดินงานไปได้อย่างดีนะคะ ต่อมา มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะของชาวราศีมีน โอ้10ดาบขึ้นเลย2ไม้เท้าค่ะ 7ถ้วยนะคะ อะไรเนี่ย ทำไมดาบเยอะจังเลย ดู Lucky in Game นะ แต่ Unlucky in Love นะคะ ทำไมล่ะ ขอให้ออกมาแบบคลี่คลายแล้วเป็นไปได้อย่างดี 9 ถ้วยนะคะ แล้วก็จบลงด้วย Judgment นะคะ เมื่อสักครู่นะ วันนี้นี่เองนะ ลูกค้าที่ อ้นดูดวงนะ ก็ได้ไพ่ใบนี้นะ Judgment ถามว่า น้องถามคำถามว่าหนูกับเขาจะได้ไปต่อกันไหมนะคะ ได้ Judgment มา มัน Judgment เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถึงจุดที่จะต้องเลือก ถึงจุดที่ว่ามันจะต้องมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ชัดเจนละ ว่าเราจะเอายังไง อ้นให้ความสำคัญของความชัดเจนในใจของเจ้าของดวงชะตามากกว่านะ ว่าเราจะเอายังไง คำว่าเราจะเอายังไงสำคัญกว่าเขาจะเอายังไง เพราะให้เริ่มจัดการที่ตัวเองก่อน เรื่องความรักเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ้นไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการดูดวงเรื่องความรักเยอะ นะ เวลาที่อยู่ใน YouTube นะ เพราะว่ามันมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขจัดการ มีเรื่องที่จะต้อง hearing แบบ มีกระบวนการเยอะอยู่พอสมควรที่จะต้องพูด ต้องฉุด ต้องกอบกู้กัน เยอะ มันเป็นเรื่องใจ เรื่องความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อีกก็เช่นเดียวกัน ควบคุมความรู้สึกให้ได้ ออกจากอารมณ์แง่ลบ บางที คนที่ตัดสินใจว่าจะต้องจบความสัมพันธ์ก็ขอให้คิดไปว่ามันก็ดีแล้วอะ มันเรื่องร้ายเนี่ยเราเผชิญเรื่องร้ายอยู่แน่นอน แต่ก็ขอให้มองหามุมดีๆของมัน เช่นการหมดทุกข์หมดโศกไปสักที การตัดสินใจอะไรได้ชัดเจน การนำตัวเองออกมาจากวังวนของปัญหาได้ อะไรพวกเนี้ยนะ ดีทั้งนั้น ไพ่10ดาบ เราจะเห็นได้ว่าแสงสว่างมันกำลังคืบคลานขับไล่ความมืดออกไป คุณเจ็บวันนี้ แต่วันข้างหน้ามันกำลังสว่างนะคะ Judgment เนี่ยหมดวาสนากันละ ถึงเวลาต้องแยกย้าย เพราะฉะนั้นคู่ผัวตัวเมียอะไรที่ <laughs> สามีภรรยานะคะ ที่ยังรักกันอยู่ ยังอยากที่จะ ประคองความสัมพันธ์กันไปได้อย่างสงบสุขอยู่ อย่าท้าเลิก ถ้ายังไม่มั่นใจอย่าท้าเลิกในสัปดาห์นี้นะจ๊ะ แล้วก็ คนที่เป็นโสดนะคะ อ้นก็เห็นว่าคุณก็ยัง อิ่มหนำสำราญกินดีอยู่ดี มีความสุขอยู่ ขังตัวเองอยู่กับความโสดนะ ขังตัวเองอยู่กับความโสดอย่างนั้นนะคะ ซึ่ง ใกล้แล้วล่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะหาคู่เนี่ยนะคะ โลกโซเชียล โลกออนไลน์นะคะ ดูแล้วเหมือนคนโสดพอใจกับการติดต่ออยู่ห่างๆ ยิ่งคนที่โสดมานานยิ่ง อยากที่จะติดต่ออยู่ห่างๆ ไม่ได้มีความกระตือรือร้นอยากจะเจออยากจะใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยความสัมพันธ์ที่คบคบคุยคุยกันอยู่อาจจะรู้สึกเอ้ย ไม่โอเคละ เริ่มรู้สึกมีบางอย่างทำให้เราอึดอัดใจ เขาไม่ยอมรับในตัวตนหรือสิ่งที่เราเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มที่จะปลีกตัวออกมาถอยออกมา คุยคุยแล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่แก๊ปกันแล้วนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะ ในรอบสัปดาห์นี้อาจจะจบความสัมพันธ์จากใครบางคนไป แล้วก็อาจจะไปต่อเลย move on ไปเลยไปเจอใครที่แบบถูกอกถูกใจมากกว่า แต่ก็ตามธรรมดาของคนโสดนะ คนโสดที่แบบแค่คบคบคุยคุยนะ ยังไม่ได้ลงลึก ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์อะไรที่มากมายนักนะคะ ก็หมดลงแล้วเนาะ ใครชื่นชอบถูกใจก็ฝากไว้ด้วยกับ Channel ตำหนักดวง แล้วก็ฝากติดตามเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ ใครสนใจกับคอร์ส เรียนดูดวงออนไลน์นะคะ กับความหมายของไพ่ยิปซีทั้ง 78 ใบนะ ทักมาหาอ้นได้นะคะ ที่เพจ ทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงกับอ้น 1 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ก็ไลน์มาหาได้ที่ ID Emmy Beauty ค่ะ EMMYBEAUTY คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ